ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของคนขอนแก่นต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่5 ธันวาคม 68ลาวพัฒนาออก 559 145ครับเลขล่างก็ออก91เนาะพี่น้องเนาะ ครับของคนขอนแก่นงวดที่ผ่านมาก็โอ้สิได้พี่น้องจับคู่บ่ถึง นี่นะครับ วันศุกร์ที่5 ธันวาคม 2568ลาวพัฒนาคนขอนแก่นบนล่างวิ่งลูด0กับ1เน้นที่0 0บ่มาพี่น้องมา1เนาะพี่น้องเนาะ ครับ61 71 81ออก91นะครับ รุดไปเต็มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาคนขอนแก่นนะครับ วันจันทร์เนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาคนขอนแก่น ครับบนล่างวิ่งรูด 0ตัวเดียวนะครับ ครับชุดวินในพี่น้อง890 2 3 4นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง80 90 20 03 04 00นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง80 90นะครับ ครับเลข3ตัว480 390นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็พิจารณามึงได้อพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง นะครับ ครับวันจันทร์ที่8ธันวาคม2568ลาวพัฒนาคนขอนแก่น บนล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวพี่น้อง ครับชุดวิ่นเพิ่นกับ890 234ครับ80 90 20 03 04 00เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาว8/12/68บนล่างวิ่ง0พี่น้องวิน890 234นะครับ80 90 20 03 04 00 480 390ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณคนขอนแก่นหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม